자가로 보자. God. Yeah. ทรงนายอดยี่มนะครับที่มารวมงานปฏิบัติธรรมวัดบ้านปฏิรูปนะครับอำเภอสีสรงคามจังหวัดนครพนมนะครับจะได้นำเอาทูบเทียนสักการะนะครับเวียนรอบอุโบสถการไปรเรียนสามรอบแล้วค่อยมาถวายบูชาพระรัตนตรัยนะครับในวันมาครับบูชานะครับ สุตินานโาะนะาวโสาสสังสารนงตันะครับจะไปเริ่มมา เวียนเทียนที่หน้าอุโบสถการประเรียนนะครับฝั่งนู้นนะครับนี่นะครับอาจารย์มหาชาวธารตูนะครับจะเป็นต้นเสียงนำสวดนะครับให้ญาติโยมได้เวียนเทียนนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับบรรยากาศนะครับให้ได้ดูได้ชมด้วยหนึ่งสองสามสี่ห้าอาจารย์พระครูวิจิตสุทธาที่คุณนะครับจะได้นำพาลูกศิษย์ลูกหานะครับเวียนเทียน บูชาพระรัตนตรัยนะครับในวันมาคบบูชาที่วัดบ้านปฏิรูปนะครับอำเภอสีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับไม่ก็ไม่เป็นใจนะครับนี่อ <c oughs> าจารย์ท่านนะครับเืออุูบาอาจารย์ที่มาร่วงงานปฏิบัติธรรมนะครับโ่วงงานปฏิบัติธรรมที่วัดบ้านปฏิรูปนะครับทั้งคณะสงฆ์อูบาอาจารย์แม่ขาแม่ชีนะครับนี่ ข<ค>ออนุญาตถ่ายภาพะะนะครับรเ,มเมหมาะเจาะพอดีพอดีะนะครับนี่ If so saw the No. So 别做把狗玩。 Uh yeah é.

เปนอยูอติวกตากัวาจโมสันอาการก่อ

สวัสดังโยอายปฏิปันโนพระตวัโตสสวัสดจังโตอิปฏิปันโนสวัสันโยตาัจริบุริสุยานีอจริสุภูกะยเอตสัตวตวัสัง Oh my. อย่เกตกะลอกันใจอย่าโยมอยาตรรมนะครับตลอดถึงครูบาอาจารย์พระภิกษุสงฆ์นะครับรวมกันเวียนเทียน บูชาพระรัตนทรัยนะครับในวันมาฆบูชานะครับนี่ที่วัดบ้านปฏิรูปนะครับอำเภอศรีสรงครามจังหวัดนคนพรพนมชื่ออะไรครับนนนเ,นเนี่ยวัดวิสาข์โอ้พุนเก่าตัวนี้สาทุนะครับนี่โตขึ้นเยอะเลยนะครับน้องวัดวิสานะครับจ<ท>ากอำเภอศรีสรงคามนะครับนี่ Hãy biết cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn có biết Upam na sem bandung aga Pęk w medidas ลองมาเพื่อปฏิจจานเป็นตระนเป็นราศีเป็นสิริมงค์แก่ประเศชาแก่พระศาสนาเพื่อสักการบูชาเป็นสิิมงค์แก่ตนแก่ท่านแกท สองสามสี่ห้าครูบาอาจารย์และญาติโยมนะครับรวมกันเวียนเทียนนะครับบูชาพระัตนไตรัยนะครับวันมาฆะบูชาที่วัดบ้านปฏิรูปนะครับอำเภอศรีสงขามจังหวัดนครพนมนะครับเด้อใครมาทําบุญวันนี้ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ํารวยร่ํารวยเงินไหลนองทองไหลมาสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง ทำการค้าการขายก็ขอให้เจริญก้าวหน้าทุกคนทุกคนเด้อนะครับเป็นบรรยากาศนะครับญาติโยมมารวมบุญที่วัดบ้านปฏิรูปนี่นะครับเด้อทั้งครูบาอาจารย์ทั้งญาติโยมนะครับหลังจากเวียนเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับก็นําเอาดอกไม้ทูบเทียนนะครับมาถวายบูชานะครับพระพุทธรูปปรางนาคปกนะครับที่ปฏิสฐาน อยู่บริเวณวิหารลานธรรมที่บ้านปฏิรูปนี่นะครับอำเภอสีสงครมจังหวัดนครพนมนะครับนี่เด้อ